ทำไม
ทำไม
ทำไมถึงเอากาแฟมากินในห้องสมุดไม่ได้
ขนมก็ห้าม
เซ็งเป็ด
ห้องสมุดเป็นสถานที่จัดเก็บสิ่งพิมพ์จำนวนมาก รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำพวกคอมพิวเตอร์ อาหารหรือเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทาน เป็นตัวเรียกหนู มด และแมลงสาบเข้ามาในห้องสมุดทำให้เกิดความสกปรกและเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค โดยเฉพาะหนูที่จะเข้ามาทำลายหนังสือ และสายไฟต่างๆ ให้เกิดความเสียหายได้จ้า
ที่บ้านหนูก็มีหนังสือหลายเล่มไม่เห็นมีสัตว์เล็กสัตว์น้อย หรือหนูที่ไหนมากัดหนังสือหรือทำรังใกล้ๆเลย
ก็ที่บ้านมีอาหารให้น้องหนูเลือกกินมากมาย เมื่อกินอิ่มแล้วก็แอบนอนหลับบนเพดาน ค่ำคืนหน้าก็มาใหม่ อาหารก็มีไม่ขาด เมื่อน้องหนูได้กินอาหารจนอิ่มหนำสำราญแล้ว จึงไม่อยากกินหนังสือ และก็หนังสือที่บ้านเลยไม่โดนน้องหนูรบกวนไงคะ แต่ที่ห้องสมุดมีหนังสือมากกว่าอาหารค่ะ น้องหนูที่อดอยากเมื่อเข้ามาแล้ว ก็พยายามค้นหาอาหารด้วยการกัดแทะทำลายหนังสือนะจ๊ะ
ทำไมร้านกาแฟไม่เห็นห้ามให้เอาหนังสือเข้าไปอ่าน แต่ห้องสมุดกลับห้ามเอากาแฟเข้าไปดื่ม
เพราะเจ้าของร้านกาแฟไม่ได้เป็นเจ้าของหนังสือนะสิคะ หากเสียหายก็ไม่ใช่ของเขา ถ้าเขาห้ามไม่ให้เอาหนังสือเข้ามาอ่าน ก็จะทำให้เขาเสียลูกค้าสิคะ
หงุดหงิดนะ
เซ็งเป็ด
เซ็งเป็ดโบว์ลิ่งเลิฟเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่งที่ฉายเมื่อเดือนตุลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
หากผู้อำนวยการเห็นท่านจะบอกให้เอาออกไปรับประทานหรือทิ้งข้างนอกนะครับ
ใช่
ทุกครั้งที่ตรวจพบเราจะตักเตือนให้เขาเข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่ต้องการให้เขาเอาของเหล่านั้นเข้ามา แต่ถ้าคราวหน้าพบว่าทำแบบนี้อีก ก็จะทำเรื่องถึงคณบดีนะครับ
หนูหนูรู้เช่นนี้แล้ว ก็อย่านำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาทานในห้องสมุดอีกนะคะ
อืม อืม
เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่เคยบอก เหมือนทุกอย่างเธอนั้นดูออก มองตาก็เห็นข้างใน เธอรู้ใจฉันกว่าใคร เหมือนได้กล่องของขวัญวันเกิด มีความสุขแม้ไม่ได้เปิดเหมือนบ้านที่แสนอบอุ่น เหมือนทุกสิ่งเริ่มหยุดหมุน ลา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 ทั้งหมดหัวใจฉันให้เธอ
Action
ลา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 มันถูกสะกดด้วยเวทมนต์ จากเธอ
scene สามสอง take หนึ่ง action
อ้อมแข นของเธอได้ทำให้คนคนนี้เหมือนเป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอ ฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใคร รอยยิ้มของเธอได้ทำให้คนคนนี้เกือบลืมหายใจ โอ้แค่เธอสัญญา แค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันเรื่อยไป